อะไรนะเหม็น คัน แสบ ปัญหาพวกนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายอีกต่อไปค่ะ แก้ปัญหาเกี่ยวกับบริเวณจุดซ่อนเร้น ซึ่งเป็นปัญหาที่น่าอายสำหรับผู้หญิงโดยทั่วๆไปเลยนะคะค่ะปกติแล้วร่างกายของเรานะคะสามารถสร้างสมดุลนะคะให้กับบริเวณจุดซ่อนเร้นของเราได้เองโดยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะนอกจากจะมีพวกปัจจัยต่างๆที่เข้ามาทำให้สูญเสียความสมดุลของเขาเรียกว่าค่า pH บริเวณนั้นหรือว่าการติดเชื้อบริเวณนั้นค่ะถ้าเกิดก็จะเป็นพวกความเครียดขาดอาหารแล้วก็การใส่เสื้อผ้าแบบนี้แล้วก็จะมีพวก การมีประจำเดือนค่ะหรือว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่การใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ไม่เหมาะสมกับบริเวณจุดซ่อนเร้นอาจจะมีความเป็นกรดมากเกินเป็นกรดมากเกินไปหรือเป็นด่างมากเกินไปค่ะเขาสร้างความระคายเคืองให้กับบริเวณนั้นได้เป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ เรื่องการใช้เรื่องอารมณ์นี่สำคัญนะคะเพราะปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้ผู้หญิงของเราเนี่ยค่ะก็จะมีภาระหน้าที่และการงานเยอะมากๆในการทำภาวะความเครียดค่ะเขาเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งนะคะส่งผลให้ ภาวะสมดุลของบริเวณจุดซ่อนเร้นของเรา เปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะออยก็จะมาคุยถึงเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะที่ใช้ดูแลจุดซ่อนเร้นค่ะทำให้ท่านผู้หญิงทุกท่านนะคะก็คือหายห่วงเรื่องสบายเรื่องกลิ่นอับนะคะแล้วก็เรื่องความเขาเรียกว่าความละมุนนะคะความละมุนในเนื้อสัมผัสนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีค่า pH อยู่ที่ 4-5 นะคะ 4-5 แล้วก็เป็นมิตรกับบริเวณจุดซ่อนเร้นของเราได้เป็นอย่างดีนะคะมีค่าเป็นสูตรอ่อนๆค่ะสามารถใช้ได้แล้วก็ใช้เพื่อ ล้างความสะอาดได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็แบบรู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็เหมือนแบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้นโดยส่วนตัวนะคะจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวก็คือปกติแล้วจะเป็นคนทำงานนะคะแล้วเวลาออกไปข้างนอกหรือเสื้อผ้าที่มันอึดอัดกางเกงที่มันอึดอัดนะคะก็สามารถส่งผลให้ จุดซ่อนเร้นของเราอาจจะมีการอับชื้นอาจจะมีกลิ่นได้หรือว่าอาจจะสามารถ ติดเชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียต่างๆที่มันสามารถติดเชื้อได้อะค่ะแต่ที่สำคัญก็จะบอกว่าถ้าเกิดมีปัญหาตรงนั้นนะคะบริเวณจุดซ่อนเร้นหรือว่าภายในช่องคลอดเองนะคะที่เป็นปัญหาหนักๆหน่อยควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะเพราะว่าตรงนี้เราต้องให้แพทย์ดูแลค่ะไม่ต้องอายนะคะเรื่องตรงนี้คือเป็นเรื่องสำคัญค่ะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตของผู้หญิงปัจจุบันนี้ค่ะ เยอะมากๆกับการเสียชีวิตกับการเป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะหรือเป็นมีภาวะต่างๆภายในช่องคลอดค่ะซึ่งปกติแล้วมันเป็นเรื่องที่สามารถแก้ไขได้แล้วก็ป้องกันปกป้องได้รักษาได้ค่ะแต่จะมาหนักๆก็เพราะว่า สุภาพสตรีจะไม่จะอายค่ะไม่ยอมไปพบแพทย์นะคะถ้ามีอาการหนักนะคะหรือว่ามีการตกขาวเป็นสีเข้มๆหรือว่าเป็นสีเหลืองสีที่มันผิดปกตินะคะกรุณาพบแพทย์ก่อนนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ Feminine Wash นะคะอาซาโฮเนี่ยค่ะใช้ภายในเบื้องต้นนะคะลดการสะสมของแบคทีเรียค่ะแล้วก็ ช่วยดูแลให้ผิวพรรณบริเวณ